สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคิดและและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มีกองไพ่เลขสามกองค่ะกองหมายเลขหนึ่ง หก และแปด เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ กองหมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเขากำลังรอดูความชัดเจนจากคุณอยู่นะคะ เพื่อให้แน่ใจก่อน เขาจึงจะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณนะคะ เพราะคุณคือพระอาทิตย์แสงตะวันสำหรับเขานะคะ ทำให้โลกของเขาดูสดใสค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหกนะคะ ตอนนี้นะคะเขารู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ได้เดินจากมานะคะ แม้ว่าจะมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นนะคะ เขา หวนระลึกถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่เคยมีต่อกันระหว่างคุณอยู่นะคะ คิดถึงก็ก็ยังหวนระลึกถึงนะคะ คือมีความสุขอะนะคะ ในช่วงเวลานั้น และตอนนี้เขากำลังออกไปสู่โลกใบใหม่นะคะ ไปเผชิญกับชีวิตใหม่พบกับ ผู้คนใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขแปดนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเขามีความรักความรู้สึกดีๆมอบให้กับคุณนะคะ ขณะนี้เขารอคอยเวลาที่จะได้ แต่งงานกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกเอา บอกกันไว้ได้นะคะ และ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ